สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะวันนี้เอาเมนูเค้กไมโครเวฟถึง5เมนูด้วยกันนะคะมาฝากเพื่อนๆกันนะคะไปทำตามกันได้เลยค่ะและที่สำคัญนะคะปลอดภัยต่อท้องเรานะคะไม่อ้วนแน่นอนค่ะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ
ยากเลยนะคะให้เราใส่ไข่ไก่นะคะ สารแทนความหวานนะคะ 1/2 ช้อนชาอัลมอนด์นะคะ4ช้อนโต๊ะค่ะ คนแป้งอัลมอนด์ให้เข้ากันค่ะ ด้วยผงฟูค่ะ 1/2 ช้อนชา คนให้เข้ากันนะคะเป็นเนื้อเดียวกันเลย ตามด้วยนะคะน้ำมันมะกอก1ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่ช็อกโกแลตชิพนะคะลงไปนะคะแล้วทีนี้เอาเข้าไมโครเวฟกันค่ะประมาณ1นาทีนะคะไฟประมาณ600นะแค่นี้นะคะเราก็จะได้เค้กช็อกโกแลตนะคะที่อยู่ในแก้วแล้วนะคะเราตักดูความนุ่มกันนะคะ เห็นไหมคะชั่วโมงเร่งด่วนเราสามารถทำเค้กช็อกโกแลตนะคะไมโครเวฟได้นะคะทำมาจากไมโครเวฟค่ะเราจะใช้ขนมปัง1แผ่นนะคะแล้วก็ใช้ใส่ลงถ้วยอย่างนี้เนาะนะคะวิธีการก็คือหั่นขนมปังก่อนค่ะ อันนี้เป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับทำในมื้อเช้านะคะ เราจะพักส่วนนี้ไว้นะคะโดยที่เราจะใส่นะคะในส่วนของแก้วค่ะใส่ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนอื่นต่อค่ะลองค่ะ เบอร์อะไรก็ได้เนาะแล้วแต่เพื่อนๆมีนะคะตามด้วยนมค่ะ ปุ๊บ1/4ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปมือคนนะคะหรือจะใช้ส้อมนะก็ได้นะคะ ให้เข้าด้วยกันนะจะใส่กลิ่นก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะอันนี้ส่วนตัวไม่ใส่นะคะ คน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 จนเข้ากันในลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ หลังได้ลักษณะอย่างนี้แล้ว นี่เลยค่ะ ปุ๊บใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงในแก้วอย่างนี้นะคะ แคลอรี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไมโครเวฟกันนะคะ เป็นเวลา 2 นาทีไฟแรงสุดค่ะประดับด้วยสตรอเบอรี่นะคะ 1 อันนะนี้นะคะ เราเสิร์ฟคู่กับน้ำผึ้งกันนะคะ ค่อยๆนะคะ แค่นี้เราก็จะได้พุดดิ้งแสนอร่อยแล้วนะคะ บางคนอาจจะเสิร์ฟคู่กับช็อกโกแลตก็ได้ เตรียมส่วนผสมกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยเราก็จะใช้แป้งอัลมอนด์นะคะ แป้งอัลมอนด์จำนวน 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยผงโกโก้ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ 1 หยิบมือนะคะ นิดหน่อยนะคะ แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ผงฟูนะคะเศษ1/4 ช้อนคนให้เข้ากันค่ะ และนมอัลมอนด์นะคะ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำมันมะกอกค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะ ให้เข้ากันนะคะ ให้หมด ผงโกโก้เลยนะ อย่างนี้ยังไม่ได้นะคะ คนไปอีกนิดนึง ไมโครเวฟนะคะ 1 นาทีไฟแรงสุดค่ะ จะได้เค้กในลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจัดเสิร์ฟพร้อมกับไอศครีมกันค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จัดเสิร์ฟนะคะ พร้อมกับนี่เลยค่ะ ไอศครีมนะคะ ทีนี้เราก็ราดด้วยช็อกโกแลตนะคะ เพิ่มความฟินหอมค่ะ หรือกล้วยหอมนะคะ ประมาณนะคะ ครึ่งลูกนะคะ ให้ใช้กล้วยหอมออกลักษณะงอมๆนิดนึงนะคะ บดในแก้วกาแฟเลยค่ะ ใช้ช้อนบดนะคะ กล้วยหอมให้ละเอียด จนละเอียดนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบละเอียดละเอียดมากก็ไม่จำเป็นนะคะ นายกล้วยหอมในลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ ให้ใส่ไข่1 ฟองค่ะ ให้ใส่ไข่1 ฟองนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ ในลักษณะอย่างนี้นะคะ ตีกล้วยหอมกับไข่ให้เข้ากันนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันให้เนียนเลยนะ ไม่แยกส่วนกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะประมาณ 1/8 ช้อนตวง ประมาณ 1/8 ช้อนชานะคะใส่ลงไป นะคะรสธรรมชาติหรือจะใส่ในส่วนของกรีกโยเกิร์ตก็ได้นะคะ งั้นนะคะให้ใส่สารแทนความหวานนะคะเป็นปริมาณ1ช้อนชานะคะตีเข้าไปด้วยกันค่ะ อันต่อไปนะคะใส่นมค่ะ นมสดนะคะ1ช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ผงฟูค่ะ 1/4 ช้อนชานะคะ ส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ สุดท้ายนะคะ จะใส่แป้งมะพร้าวนะคะ ที่ผสมกับแป้งอัลมอนด์นะคะสัดส่วนนะคะอยู่ที่แป้งอัลมอนด์45นะคะแป้งมะพร้าว5กรัมค่ะ คนให้เข้ากันนะคะให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะสุดท้ายนะคะ ใส่ลูกเกดค่ะ และเข้าอบในไมโครเวฟนะคะค่ะอบในไมโครเวฟนะคะเป็นเวลา1นาที30วินาทีนะคะไฟแรงสุดค่ะ ค่ะเสร็จแล้วทีนี้เราก็ตกแต่งด้วยผงอบเชยนิดๆนะคะ โรยผงอบเชยนะคะผงอบเชยจะช่วยในระบบย่อยได้ดีนะคะช่วยเร่งการเผาผลาญนะคะคนลดน้ำหนักควรทานผงอบเชยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าคงเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆนะคะที่ลดน้ำหนักทุกคนนะคะแล้วก็ต้องการทำอาหารเป็นเวลาเร่งด่วนแล้วมีกล้วยหอมเหลืออยู่ในตู้นะคะเมนูนี้ใช้ได้เลยค่ะอร่อยมากค่ะมาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะโดยขั้นตอนแรกนะคะเราจะใช้ในส่วนของแป้งนะคะแป้งในที่นี้ก็คือแป้งอัลมอนด์นะคะอยู่ที่3ช้อนโต๊ะ และแป้งมะพร้าวนะคะ และแป้งมะพร้าวนะคะ อีก1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ผงฟูนะคะ 1/4 ช้อนชาค่ะ และสารแทนความหวานนะคะ1ช้อนชาค่ะ ตามด้วยนมสูตรรสจืดนะคะ2ช้อน และนะคะน้ำมันมะกอกค่ะ1ช้อนโต๊ะนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คนทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ มันก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ ตามชอบบลูเบอร์รี่นะคะ เพื่อนๆชอบขนาดไหนก็ใส่ลงไปนะคะ แปะแปะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งเข้าไมโครเวฟกันนะคะ แค่นี้เราก็ได้นะคะ เค้กนะคะไมโครเวฟกันแล้วนะคะ ก็ลักษณะเนื้อเค้กก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ ในมื้อเช้าสำหรับคนที่ชอบบลูเบอร์รี่